แย่แล้วเจ้ากิ้งก่าน้อยจะลงไปทำไมนะ แม่เห็นไหม สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะฮะ จะว่า มีดูฮะดูเท้าจับเหนียวตกถังน้ำได้นะ ไม่ใช่ว่า ตกถังข้าวสารนะฮะตกถังน้ำไม่ตายอย่างเดียวนะฮะนะนะ หาวิธีขึ้นไม่ได้ นะโชคดีที่ น้าเล็กมาเจอ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ไม่รู้ว่าอยากอาบน้ำหรือเปล่าดูฮะโอ้ยน่าสงสาร นี่ฮะดู ตกน้ำไม่รู้ว่า กินนะดูนะฮะไม่ได้ฮะไปยังไงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาขึ้นให้แหม เจ้ากิ้งก่านะ นี่ นี่มา นี่ฮะนะ โอ้ รอดตายไป แน่แน่ มองหน้าอีก น่าสงสาร คงหนาวฮะนะคงหนาวดูฮะตาพริ้มใช่ นี่ ก็ถือว่าเป็น สัตว์ตระกูล ไดโนเสาร์ฮะนะ อันนี้เป็นกิ้งก่าสวนนะนะ ที่นี่เราจะมีเยอะมากๆนะเพราะว่า เราไม่ได้ใช้สารเคมี นะ เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติเราก็จะไม่ล่าไม่กินเขานะ ก็ทำให้ เขาขยายพันธุ์เนี่ยได้เยอะมากๆปีหนึ่ง ได้หลายตัวนะได้ได้ได้หลายเป็นเป็นสิบตัวฮะนะ ทีนี้จะเต็มไปหมดเลย เดินไปตรงไหนก็จะมีเจอแต่กิ้งก่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะเขาช่วย จับหนอนจับแมลงเราบางส่วนนะ แม้จะไม่หมดก็ไม่เป็นไรเราก็ อยู่กันแบบนี้แหละนะ นี่ฮะ น่าสงสาร เดี๋ยวต้องเอาไป ปล่อยให้อยู่ในต้นไม้นะในสวนของเรานี่แหละ โอ้ คงหนาวนะ ไปแล้วลูก <coughs> ไปอยู่กับธรรมชาตินะจะมาตกถังอีกล่ะ แม่ถ้าไม่เห็นก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่แหละสัตว์โลกที่อยู่กับเรานะ เมตตาเขานะให้เขาอยู่แล้วก็จะอยู่กับเราอย่างมีความสุขแล้วก็สร้างประโยชน์ให้เรานะหรือว่าสร้างระบบนิเวศระบบห่วงโซ่อาหารใน ในรั้วในสวนของเรานะ หลายคนห่วงแต่จะกินฮะนะ ไม่ได้สนใจว่าการเจริญเติบโตการขยายพันธุ์ของเขา เป็นยังไง ถ้าเราจะ กินกันอย่างเดียว <coughs> ไม่ว่าเจอหน้าไหนก็กินอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ปริมาณเขาลดลงหรือว่า สูญพันธุ์ไปได้เลยนะ คือ เราจะกินเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงของ หน้าแล้ง นะ ถ้าช่วงนี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะเป็นช่วงที่เขาวางไข่ช่วงที่เขาขยายพันธุ์หรือว่า ช่วงนี้ พยาธิเขาจะเยอะมากเลยไม่น่ากินเลย <laughs> นะพวกไอ สัตว์ไอ ต่างๆหน้าฝนเนี่ยนะพวกไอ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนไม่ว่าจะเป็น ไอตัวเนี่ย กิ้งก่า พวกนี้พยาธิเยอะนะพยาธิตัวกลมเนี่ยเห็น เยอะจริงๆนะไม่น่ากิน ต้องถ้าใครคิดจะกินก็นั่นแหละรอช่วงของ หน้าแล้งดีกว่า นะ อ่ะครับผม ถ้าไม่กินจะยิ่งดีมากเลยช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะฮะน้าเล็กก็ ไม่กินแล้วฮะนะ สมัยเด็กๆเคยกินอยู่ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ